เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับในเกม Creature of Sonaria ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่เพียงตัวเดียวนะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดเป็นยังไง gameplay เป็นยังไง และวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีวิธีการในการได้รับอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับจากทางเกม Creature of Sonaria ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเอง โดยเจ้า Creature ตัวนี้นะครับเป็น Creature ตัวใหม่เพียงตัวเดียวนะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนั่นเอง โดยชื่อของมันก็คือเจ้า Idrabark นั่นเองนะครับ Idrabark เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับใน Monthly Mission นั่นเอง โดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Idrabark ได้นะครับโดยการทำ mission หรือว่าทำภารกิจของ Monthly นั่นเอง หรือว่าภารกิจรายเดือนนั่นเองนะครับโดยกดเข้าไปที่ mission นะครับแล้วก็กดไปที่ time ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเจอเจ้า Idrabark นะครับอยู่ใน Monthly Mission ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับในการได้รับ Idrabark เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 7 เงื่อนไขด้วยกันนั่นเองนะครับเงื่อนไขแรกเลยก็คือให้เราเนี่ยนะครับมีสปีชีส์ของ Creature นะครับที่มีทั้งหมดในเกมเนี่ยนะครับให้ได้มากกว่า 25%เงื่อนไขที่ 2 ให้เรา login เนี่ยนะครับทั้งหมด 7 วันนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่ 3 ให้เราเนี่ยนะครับทำการสุ่มตู้ session กาชาหรือว่า Boosted กาชานะครับสะสมกันนะครับทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่ 4 ให้เราทำการรีไซเคิล30 สปีชีส์ Creature นะครับหรือว่าทำการขาย Creature ตัวใดก็ได้นะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับทั้งหมด 30 ตัวนะครับเงื่อนไขที่ 5 ให้เราสร้างรัง แล้วก็เชิญผู้เล่นอื่นนะครับมาทั้งหมด100 คนนั่นเองนะครับให้มาเป็นไข่หรือว่ามาเป็นลูกของเรานั่นเองนะครับเงื่อนไขที่6นะครับให้เราเนี่ยนะครับหาเจ้าตัว Token Explorer นะครับหรือว่าเหรียญโทเค็นอะไรก็ได้นะครับจำนวนทั้งหมด 30 เหรียญนั่นเอง เงื่อนไขที่7นะครับเงื่อนไขสุดท้ายให้เราเนี่ยนะครับ complete นะครับ mission หรือว่าภารกิจของ Creature ตัวใดก็ได้นะครับทั้งหมด 50 ภารกิจโดยต้องเป็นภารกิจที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราทำภารกิจครบทั้ง 7 ภารกิจนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้สปีชีส์ของเจ้า Idrabark มาเล่นแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับหรือว่าใครขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนะครับ unlock เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับได้แบบทันทีโดยกด unlock ตัวนี้นะครับก็จะใช้ fully mission token นะครับจำนวน 1 เหรียญในการปลดล็อกนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเหรียญโทเค็นอันนี้เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 149 Robux นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้นะเป็นวิธีการในการได้รับเจ้า Idrabark นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Idrabark กันก่อนดีกว่านะครับ status ของเจ้า Idrabark นะครับจะเป็น creature ที่มีค่า HP เนี่ยอยู่ที่ 1,150 แต้มนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 170 เลยนะครับค่า stamina เนี่ยนะครับอยู่ที่ 100 นะระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับอยู่ที่ 18 นาที น้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,200 ปอนด์นั่นเองนะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 34 ในการวิ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ 118 นั่นเองนะครับและเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับจะเป็น creature ประเภท land หรือว่า Celestial นั่นเองนะครับแล้วก็จะอยู่ในสาย Omnivore หรือว่ากินทั้งเนื้อและพืชเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับจะจัดอยู่ใน creature ของ tier 2นะครับหรือว่าระดับ small นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้นะครับเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Idrabark นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของ Idrabark เนี่ยนะครับจะบอกว่า Idrabark เนี่ยนะครับเป็นสัตว์2เท้านะครับที่มักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับถูกพบได้มากนะครับในบริเวณป่าทึบหรือว่าป่าลึกนั่นเองนะครับโดยเถาวัลย์นะครับที่จะพันอยู่รอบๆตัวของพวกมันเนี่ยนะครับจะมีความสามารถในการแปรเปลี่ยนสภาพได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับมักจะใช้เจ้าตัวเถาวัลย์อันนี้เนี่ยนะครับแปรเปลี่ยนรูปแบบของอาวุธนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งจะใช้ในการโจมตีแล้วก็ล่าสัตว์นั่นเองนะครับและด้วยเจ้าเถาวัลย์ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธนะครับแล้วก็สามารถแปรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆให้เป็นอุปกรณ์ต่างๆของเจ้า Idrabark ได้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Idrabark เหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าสัตว์นะครับด้วยอาวุธของมันเนี่ยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่มันเนี่ยนะครับจะสามารถล่าสัตว์ได้เก่งกาจขนาดนี้นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Idrabark นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและไม่รอช้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Idrabark นะครับเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่าและเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า gameplay นะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและนี่ก็จะเป็นเจ้า Idrabark นะครับในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างเล็กจิ๋วซะเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆโดยนะครับเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับถูกจัดให้เป็น creature ที่อยู่ใน tier 2เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับรูปร่างหน้าตาของเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับมนุษย์หรือว่าลิงมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature สาย omnivore นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในสำหรับร่างวัยเด็กของเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะอาศัยอยู่หรือว่าเอาชีวิตรอดได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัดเนี่ยนะครับทำให้เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับสามารถที่จะอาศัยอยู่ในหลืบหรือว่าในซอกต่างๆ เพื่อหลบหนีจากนักล่าต่างๆ ได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับยังเป็น creature สาย omnivore อีกด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้แหล่งอาหารนะครับเพื่อนๆหรือว่าการหาอาหารของเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับเป็นไปได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันเนี่ยนะครับสามารถที่จะทานได้ทั้งพืชและเนื้อเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเหมือนกับมนุษย์ทำให้เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับมีแหล่งอาหารเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้เจ้า Idrabark นะครับสามารถที่จะเอาชีวิตรอดในร่างวัยเด็กได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งที่อยู่นะครับเพื่อนๆที่เหมาะสมกับเจ้า Idrabark ในร่างวัยเด็กมากที่สุดเลยนะครับผมมองว่าก็น่าจะเป็นถ้ำนะครับหรือว่า อาจจะเป็นบริเวณช่องแคบต่างๆนะครับที่จะทำให้เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับสามารถที่จะหลบซ่อนตัวจากนักล่าได้นั่นเองนะครับก็มีค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะประยุกต์การเล่นของเจ้า Idrabark ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่ประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับบอกเอาไว้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Idrabark เนี่ยมันจะเป็น creature ที่เหมาะกับการเล่นกันเป็นกลุ่มมากกว่าเล่นตัวเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากว่าเราเล่นกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นปาร์ตี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องหาที่หลบซ่อนมากสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature เพียง tier 2แล้วก็เป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเท่านั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆแต่ว่า Idrabark เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ผมต้องบอกว่าสามารถล่าสัตว์ได้เก่งมากๆแล้วก็มีความแข็งแกร่งในการออกล่าเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันท้ายคลิปหลังจากที่เราไปดู ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Idrabark กันแล้วแล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Idrabark ในร่างวัยเด็กนะถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็น creature สาย omnivore เนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆว่ามันเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็สามารถที่จะเลือกกินได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่า Idrabark เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ไม่สามารถที่จะกินซากหรือว่ากินเนื้อเน่าได้นะครับเพื่อนๆก็นะครับถ้าให้แนะนำเนี่ยผมแนะนำให้กินเป็นหญ้าหรือว่าพืชต่างๆที่จะอยู่บนพื้นดินของโซนาเรียหรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเห็นกับเนื้อที่ตกอยู่บนพื้นรอบๆโซนาเรียเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกินเป็นอาหารได้นั่นเองนะครับซึ่ง Idrabark ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เหมาะแก่การนำไปล่าเหยื่อสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีฝูงหรือว่ามีกลุ่มเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเจ้า Idrabark ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับเพื่อนๆของมันเนี่ยนะครับจะเท่แล้วก็จะเก่งมากขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในร่างตัวเต็มวัยกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือ Idrabark นะครับในร่างตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ รูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างนะครับจากในร่างวัยเด็กมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเราจะสังเกตจุดแตกต่างนะครับจากในร่างวัยเด็กได้นะครับเด่นๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนหัวนั่นเองนะครับที่จะดูเหมือนว่ามีผมนะครับที่ยาวขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็แสดงถึงความโตนะครับเพื่อนๆแล้วก็อายุของเจ้า Idrabark นั่นเองแล้วก็จะเป็นในส่วนเขานะครับเพื่อนๆที่จะดูเหมือนกันว่าจะเป็นกิ่งไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเขาของ Idrabark นั่นเองนะครับที่จะอยู่บนหัวทั้งสองข้างของเจ้า Idrabark นั่นเองแล้วก็จะเป็นในส่วนหางนะครับที่สังเกตได้ว่าหางของเจ้า Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจะมีหางที่ ยาวขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูไปดูมาแล้วเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาของ Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยนี้มันก็ไปเหมือนกันกับฟรีเซอร์ในดราก้อนบอลเหมือนกันนะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนหางหรือว่าส่วนท่าทางหรือว่ารูปร่างตัวละครต่างๆเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับฟรีเซอร์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่ามีใครไปแต่งสีของ Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยให้เป็นฟรีเซอร์แล้วหรือยังนะครับเพื่อนๆค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะส่วนทางด้านการเป็นอยู่ของ Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆถือว่าเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่าในร่างวัยเด็กค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับและยิ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับมีฝูงหรือว่าเล่นกันเป็นปาร์ตี้เนี่ยเรียกได้ว่า Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวเพราะว่าด้วยความสามารถต่างๆของเจ้า Idrabark ที่จะ support นะครับแล้วก็เพิ่มความเก่งกาจให้ Idrabark นะครับในขณะที่มันเนี่ยอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ Idrabark เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อหรือว่าล่าสัตว์เนี่ยนะครับได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยเพราะว่าด้วยความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับที่จะเพิ่มความเก่งกาจนะครับเพื่อนๆบวกกับ damage พื้นฐานของ Idrabark นะครับที่มี damage ที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้ Idrabark ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับในขณะที่มันอาศัยอยู่กันเป็นปาร์ตี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะเก่งขึ้นกันเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปพูดถึงนะครับความสามารถของเจ้า Idrabark กันก่อนดีกว่านะครับโดยเริ่มจากที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถที่ตัวของ Idrabark กันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยความสามารถแรกนะครับคือความสามารถ Strength in Number นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับอธิบายได้ง่าย ๆ เลยก็คือในขณะที่เจ้า Idrabark นะครับอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นปาร์ตี้เนี่ยนะครับยิ่งจำนวนของ Idrabark ในปาร์ตี้เนี่ยนะครับมีจำนวนมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้า Idrabark เนี่ยจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า HP นะครับหรือว่าฟื้นฟูเลือดของตัวเองเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina ของตัวเองเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับในขณะที่มันเนี่ยอาศัยอยู่กันเป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็นฝูงนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับยิ่งมีจำนวนมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ Idrabark ก็จะยิ่งแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ได้รับ buff มากขึ้นตามจำนวนของ Idrabark ที่อาศัยอยู่รวมกันนั่นเองนะครับความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ Keen Observer หรือว่าความสามารถในการมองเห็นค่าสถานะของ creature ต่างๆ บริเวณรอบๆตัวได้นั่นเองนะครับโดย Idrabark เนี่ยนะครับจะสามารถมองเห็นค่า HP รวมไปถึงสถานะต่างๆนะครับที่ติดอยู่กับ creature ตัวนั้นๆที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Idrabark ได้นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ Idrabark เนี่ยสามารถที่จะมองเห็น creature ตัวอื่นนะครับได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับจะอยู่ใกล้กันนะครับกับ creature ที่มีความสามารถในการพรางตัวหรือว่าหายตัวได้เนี่ย Idrabark ก็ยังสามารถที่จะมองเห็น creature เหล่านั้นได้อยู่ดีนั่นเองนะครับถัดมานะครับคือความสามารถ First Strike นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถใหม่นั่นเอง ซึ่งหากว่า Idrabark เนี่ยนะครับมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยที่ต่ำกว่า 40%นะครับเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับจะได้รับ buff ในการเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีของตัวเองนะครับตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ค่า HP ของ Idrabark ที่หายไปนั่นเองนะครับก็อธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือยิ่งเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีค่า HP ที่น้อย มากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ Idrabark ก็จะยิ่งโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นตามจำนวนของค่า HP ของมันที่หายไปนั่นเองนะครับถัดมาก็คือความสามารถ Bleed Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างบาดแผลให้กับศัตรูนั่นเองนะครับโดย Idrabark เนี่ยนะครับจะมีความสามารถ Bleed Attack อยู่ที่ 3 แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือ Block Bleed นะครับหรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะ Bleed อยู่ที่ 35% นั่นเองนะครับถัดมานะครับคือความสามารถ Injury Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อ slow เป้าหมายนะครับอยู่ที่ 2 แต้มนะครับแล้วก็รองสุดท้ายก็คือความสามารถ Block Burn อันนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของ Idrabark นะครับซึ่ง Idrabark เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีจุดอ่อนก็คือมันแพ้ไฟนั่นเองซึ่งความสามารถ Block Burn ของ Idrabark เนี่ยจะอยู่ที่ติดลบ 15% นั่นเองนะครับหมายความว่า Idrabark เนี่ยนะครับจะติดไฟได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือความสามารถ Wing Shredder นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับโจมตี creature ประเภทสัตว์ปีกหรือว่า Flyer เนี่ยนะครับเจ้า creature ตัวนั้นที่โดน Idrabark โจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้งานปีกหรือว่าไม่สามารถบินได้นั่นเองนะครับหากว่า Idrabark โจมตีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับหมายถึง creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับอาจจะตายไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ creature ตัวนั้นก็ไม่สามารถที่จะบินหลบหนีไปจากเจ้า Idrabark ได้ จนกว่านะครับสถานะ Wing Shredder นี้เนี่ยนะครับจะหายไปจาก creature ตัวนั้นได้นั่นเองนะครับและความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของ Idrabark นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Egg Stealer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถในการขโมยไข่นั่นเอง Idrabark เนี่ยนะครับสามารถที่จะขโมยไข่นะครับมาจากรังของ creature ตัวต่างๆ ได้เพื่อนำมากินเป็นอาหารได้นั่นเองนะครับความสามารถที่ 2 ก็คือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการจู่โจมนั่นเองนะครับและความสามารถที่ 3 ก็คือความสามารถ Sticky Trap หรือว่าความสามารถในการวางกับดักนั่นเอง ซึ่งหากว่ามี creature ตัวใดนะครับมาทำการเหยียบกับดักของเจ้า Idrabark นี้เข้าเนี่ยนะครับ creature ตัวนั้นก็จะติดสถานะต่างๆนะครับรวมไปถึงโดน slow ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือความสามารถ jump หรือว่าความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับซึ่ง Idrabark เนี่ยเป็น creature ที่สามารถกระโดดได้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะกระโดดนะครับขึ้นไปซ่อนตัวบน high ground นะครับหรือว่าบนต้นไม้ต่างๆ ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อรอจังหวะโจมตีหรือว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นการหลบหนีเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Idrabark นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าเจ้า Freezer ที่ผมเนี่ยนะครับได้ตั้งฉายาให้กับมันนั่นเองแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่หน้าตาเหมือนกับมนุษย์ใช่ไหมมีรูปร่างหน้าตามี2เท้านะครับมีร่างกายที่เหมือนกันกับมนุษย์นะแต่ว่า Idrabark เนี่ยมันเป็น creature ชนิดหนึ่ง หรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับที่ไม่ได้เป็นมนุษย์แต่อย่างใดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้รับไอเดียในการสร้างตัวเจ้า Idrabark เนี่ยขึ้นมาจาก Dryad นั่นเองนะครับที่เป็นเหมือนกันกับมนุษย์ต้นไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยออกแบบให้เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่ออกมาเหมือนกับมนุษย์นั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่า มีความเกี่ยวพันกับมนุษย์แต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาของ Idrabark เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็น creature ที่มีร่างกายเหมือนกับต้นไม้ใช่ไหมนะครับเพื่อนๆคิดไม่ผิดนะครับร่างกายของ Idrabark เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นต้นไม้นะครับเพราะว่าด้วยความที่เจ้า Idrabark เนี่ยมันแพ้ไฟด้วยนั่นเองนะครับต้นไม้เนี่ยนะครับมันติดไฟง่ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยเป็นสาเหตุให้เจ้า Idrabark เนี่ยนะครับแพ้ไฟเพราะว่าร่างกายของมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากต้นไม้นั่นเองนะครับส่วนบริเวณผมนะครับที่ดูเหมือนกับผมของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นใบไม้ก็ได้ส่วนตรงขาเนี่ยมันก็เป็นกิ่งไม้ใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงแขนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเถาวัลย์ที่พันอยู่รอบๆแขนนั่นเองนะครับซึ่งในการโจมตีของ Idrabark เนี่ยนะครับจะใช้เจ้าตัวเถาวัลย์ตัวนี้เนี่ยนะครับในการทิ่มแทงเหยื่อหรือว่าศัตรูนะครับซึ่งจะใช้เหมือนกับการใช้หอกเลยนั่นเองนะครับใช้ในการทิ่มแทงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่วนแอนิเมชันนะครับหรือว่าท่าทางต่างๆของ Idrabark เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับเจ้าเจฟหรือว่าเจ้ามนุษย์นะครับในโซนาเรียเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพื่อนๆแหละว่าถึงแม้ว่า Idrabark เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature เพียง tier 2เท่านั้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปเล่นเจ้า Idrabark ที่เป็นนักล่าอย่างมีประสิทธิภาพได้เลยและยิ่งเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับรวมตัวกันเป็นกลุ่มหรือว่าเล่นกันเป็นปาร์ตี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายนะครับเพื่อนๆแล้วก็แบบสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับให้กับเหยื่อหรือว่าศัตรูเนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature tier 2นะเพื่อนๆแต่ว่ามี damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 170 เลยนะครับเพื่อนๆและคิดดูนะครับหากว่า Idrabark เนี่ยนะครับอาศัยกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นฝูงเนี่ยนะครับ170 damage รวมกันเนี่ยนะครับเพื่อนๆลุมโจมตีมาที่เราเนี่ยนะครับและหากว่าเราไปโจมตีใส่มันอีกนะครับเพื่อนๆ Idrabark มันก็จะยิ่งมีพลังโจมตีที่สูงมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า damage ของ Idrabark เนี่ยนะครับจะสูงขึ้นแบบมหาศาลเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและลองคิดดูนะว่า Idrabark หลายๆตัวเนี่ยรุมโจมตีใส่เราเนี่ยนะครับเพื่อนๆ damage หรือว่าความเสียหายเนี่ยของ Idrabark ที่สร้างได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมหาศาลขนาดไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับใครที่มีปาร์ตี้หรือว่ามีเพื่อนเล่นเนี่ยสามารถที่จะลองไปเล่นเจ้า Idrabark ได้เลยนะเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวและจากที่ผมได้ลองสัมผัสได้ลองเล่นมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นได้ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบ creature ประเภทนักล่านะครับที่มีความเร็วที่ปราดเปรียวนะครับแล้วก็สามารถซ่อนตัวพรางตัวได้อย่างมิดชิดเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเจ้า Idrabark ตัวนี้เป็น creature ที่แจกฟรีให้ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่ไปทำภารกิจรายเดือนหรือว่าภารกิจ Monthly Mission เท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเจ้า Idrabark ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นั่นเองนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับและหากว่าอยากให้ผมเนี่ยนะครับเอาเจ้า Idrabark เนี่ยนะครับไปเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ